ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งสี่ศูนย์เก้า ตั้งแต่โบราณกาลมาการเข้ามาแทนที่ของยุคสมัย โดยส่วนมากเป็นเพราะประชาชนชั้นล่างมีชีวิตต่อไปไม่ได้ไม่มีทางรอดได้ทำได้เพียงแค่หักคันธงลุกขึ้นสู้แต่ถ้าประเทศนี้ให้โอกาสให้ทุกคนได้มีความเท่าเทียมกันเช่นนั้นอย่างน้อยคำโอดครวญด้วยความคับข้องใจก็น้อยลงมาก บางทีนี่อาจเป็นความหมายที่แท้จริงของการที่พวกเขามาที่นี่ในครั้งนี้ เจ้าห้าน่าจะมาสักหน่อยไท่ซ่างหวงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวเสียงเบาๆอีกสองคนก็พยักหน้าควรจะพาภรรยากลับบ้านจริงๆอย่างน้อยก็พบพ่อตาและแม่ยายสักหน่อย ไท่ซ่างหวงกล่าวพร้อมกับความปลื้มปีติว่าข้าอยู่ที่นี่ไม่ได้ระยาดขาดมิตรอย่างน้อยครอบครัวที่แต่งงานปรองดองกันก็อยู่ที่นี่ ก็นับว่าเป็นคนท้องถิ่นครึ่งหนึ่งแล้วมีอยู่เรื่องหนึ่งที่กวนใจข้ามาโดยตลอด นั่นก็คือเจ้าพระยาจิ้งเจ้าหมอนี่คิดไม่ถึงว่าจะเป็นครอบครัวเกี่ยวดองกับข้าจริงๆตอนนี้เมื่อได้ยินพระชายารัชทายาทพูดเช่นนี้ความวุ่นวายใจนี้ของข้าก็ไม่มีโดยสิ้นเชิงแล้ว ถูกแล้วพะยะค่ะเซียวเหยากงและโสฝูพยักหน้าอย่างหนักแน่นเห็นได้ชัดว่าเจ้าพระยาจิ้งนั้นไม่ได้ใจของคนมากเพียงใด ช่างทำให้คนเอือมระอานักเชียว หลังจากที่หยวนชิงหลิงกลับบ้านได้ไม่นานซาลาเปาก็เข้ามาแล้วเห็นท่านแม่เป็นธรรมดาที่จะดีใจเมื่อดีใจก็เอาเรื่องที่เกิดขึ้นในจวนบอกให้ท่านแม่ฟังหมดแล้วเช่นท่านพ่อคิดถึงท่านแม่มากพียงใดเช่นตอนนี้น้องสาวไม่แหวนนมแล้วเช่นน้องสาวได้รับลูกไก่ตัวหนึ่งมาเป็นสัตว์เลี้ยงไก่น้อยตัวนั้นก็รู้จักเจ้านายหลังจากที่โตแล้วจะเปลี่ยนเป็นนกฟีนิกซ์ หยวนชิงหลิงกอดเขาฟังเขาพูดเงียบๆในใจทั้งดีใจและคิดถึง หลังจากที่นางให้ซาลาเปากลับไปบอกต่อท่านพ่อโสฝูไม่เป็นไรแล้วพวกไท่ซ่างหวงก็ค่อยๆคุ้นเคยทางนี้แล้วไม่ได้เกิดความวุ่นวายอะไรดีทั้งหมดสำหรับเวลากลับก็คือประมาณสามเดือนหรือไม่ถึงสามเดือนบอกให้เขาไม่ต้องคิดถึง ซาลาเปากอดนางใบหน้าน้อยๆแนบติดกับใบหน้าของนางกล่าวด้วยดวงตาแดงๆแม้ว่าข้าจะสามารถพบเจอท่านแม่ได้แต่ว่าท่านพ่อและคนอีกมากมายล้วนไม่ได้พบ ทุกคนเฝ้ารอให้ท่านกลับไปเร็วหน่อยหวังว่าท่านจะสามารถกลับไปได้เร็วหน่อยจริงๆพะยะค่ะ แม่ของหยวนชิงหลิงฟังอยู่ด้านข้างยิ้มแล้วกล่าวเปาเปาเด็กดีเธอก็ต้องคิดเผื่อตาและยายให้แม่อยู่เป็นเพื่อนตาและยาย ใช่หรือไม่ ซาลาเปารีบเข้าไปกอดคุณยายเช่นนั้นหลังจากนี้พวกเรายังสามารถกลับมาได้ รอจนทะเลสาบจิ้งทะลุผ่านได้แล้วอยากกลับมาเมื่อไหร่ก็กลับมาเมื่อนั้นคุณยายยังสามารถรับคุณยายไปเสพสุขได้ด้วย ดีดีดีมากแม่ของหยวนชิงหลิงอยากไปจริงๆลูกสาวต้องใช้ชีวิตอยู่ทางนั้นตลอดชีวิตเธอต้องไปดูว่าที่นั่นเป็นสถานที่ยังไงกันแน่เธอใช้ชีวิตอยู่ทางนั้นดีจริงๆหรือไม่แม้จะรู้ว่ามีคนมากมายที่ดีต่อเธอแต่คนเป็นแม่ไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองแล้วจะวางใจได้ยังไงล่ะ หลังจากที่ซาลาเปากลับไปหยวนชิงหลิงก็ให้คุณแม่ไปสอบถามคนในหมู่บ้านว่ามีใครปล่อยบ้านให้เช่าบ้างถึงเวลาที่สามผู้ยิ่งใหญ่ออกจากโรงพยาบาล ก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แม่ยิ้มและพูดว่างั้นก็บังเอิญจริงๆเลย เจ้าของบ้านที่อยู่ตรงข้ามพวกเราซื้อบ้านแล้วย้ายออกไปแล้ว พวกเราถามดูว่าจะสามารถเช่าสักสองสามเดือนหรือเปล่า ย้ายออกไปแล้วงั้นเขาขายไหมคะหยวนชิงหลิงถาม ลูกอยากซื้อบ้านเหรอแม่ของหยวนชิงหลิงตะลึงงันไปชั่วขณะ หยวนชิงหลิงคล้องมือของแม่แล้วนั่งลงกล่าวว่าอนาคตหนูจะกลับมาบ่อยๆบางทีอาจจะลากมาทั้งครอบครัว คนมากมายขนาดนี้บ้านของพวกเราอยู่ไม่พอจริงๆแล้วหนูก็ไม่เต็มใจจะอยู่ไกลๆด้วยอีกอย่างอนาคตพี่ชายแต่งงานหนูมีพี่สะใภ้แล้วมีหลานชายแล้วสิบกว่าคนเบียดเสียดอยู่ในบ้านหลังหนึ่งก็ไม่ดีนักไม่ใช่หรือคะ แม่ของหยวนชิงหลิงได้ฟังก็น้ำตาคลอเบ้าแม้จะบอกว่าทะเลสาบจิ้งทะลุได้แล้วจะสามารถกลับมาได้แต่ว่าถึงยังไงก็มีความรู้สึกที่ไม่แท้จริงมีเพียงแค่ลูกสาวคำนี้เท่านั้น จึงได้ทำให้เธอรู้สึกถึงความแท้จริงได้บ้านก็ซื้อไปแล้วยังจะเป็นเรื่องเท็จได้อีกหรือ เธอเช็ดน้ำตารีบกล่าวว่าดีซื้อพวกเราซื้อไว้แม่จะปรึกษากับพ่อของลูกหน่อยถอนเงินที่ฝากบัญชีประจำออกมา ก่อนหน้านี้ที่ลูกเกิดอุบัติเหตุ สถาบันวิจัยได้จ่ายค่าชดเชยให้ลูกก้อนหนึ่งเก็บไว้ในบัญชีเงินฝากประจำทั้งหมดไม่เคยได้ใช้พี่ชายของลูกก็มีเงินเก็บอยู่บ้างจ่ายงวดเดียวพวกเราอาจจะจ่ายไม่ได้ สามารถใช้ชื่อพี่ชายของลูกมากู้เงินได้เงินค่าบ้านรายเดือนแม่จะจ่ายคืน เมืองกวงเป็นเมืองระดับหนึ่งราคาบ้านสูงไม่ลดมาตลอดพวกเขาอาศัยอยู่ในย่านนี้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วแต่ราคาบ้านยังคงเป็นราคา แปดเก้าหมื่น ต่อตารางเมตรหากจะจ่ายเต็มจำนวน ก็ต้องมีหลายล้านถึงกระทั่งหลายสิบล้านแม้ว่าครอบครัวของพวกเขาจะมีฐานะแต่ในเวลาอันสั้นก็ไม่สามารถเอาเงินออกมามากมายขนาดนี้ได้ แม่ของหยวนชิงหลิงตะลึงทันทีไม่เอาเงินพวกเราแบบนั้นลูกจะซื้อได้ยังไง เขามี อ๋อได้ยินพ่อบอกแล้วเขาพกทองคำมามากมายทองคำเหล่านั้นมีค่าไม่เพียงแต่มีมูลค่าของทองคำเท่านั้นนั่นล้วนเป็นวัตถุโบราณแล้ว แม่ของหยวนชิงหลิงกล่าวด้วยความแปลกใจและดีใจ ไม่เพียงแค่เซียวเหยากงไท่ซ่างหวงและโสฝูพวกเขาพบปิ่นหยกหัวก้อนเมฆหรูอี้แหวนหยกใส่นิ้วหัวแม่มือและของอื่นๆมาด้วย ยังต้องให้คุณพ่อหานักเก็บสะสมอีกคนด้วยค่ะต้องการนักเก็บสะสมที่รู้จักสิ่งของจริงๆหยวนชิงหลิงกล่าว หลังจากแม่ของหยวนชิงหลิงโทรไปแล้วทั้งสองแม่ลูกก็ไปซื้อผักมาทำอาหารอาหารในโรงพยาบาลไม่ถูกปากนักต้องให้พวกเขาได้ลิ้มลองอาหารที่กินกันในครอบครัวเป็นประจำที่แท้จริง อาหารของโรงพยาบาลช่างน่าเบื่อและไร้รสชาติจริงๆสามผู้ยิ่งใหญ่อายุมากแล้วสัมผัสก็เสื่อมลงเล็กน้อยแล้วกินอาหารที่จืดชืดเหล่านั้นก็กินไม่ค่อยลงจริงๆได้ยินว่าเป็นอาหารที่แม่ยายทำทั้งสามผู้ยิ่งใหญ่กวาดเรียบในครั้งเดียวโวยวายว่าต่อไปก็ต้องการจะกินอันนี้ไม่กินข้าวของโรงพยาบาล พี่ชายของหยวนชิงหลิงก็อยู่ในห้องผู้ป่วยได้ยินดังนั้นก็หัวเราะแล้ว เขาแอบพูดกับหยวนชิงหลิงว่าตอนที่เธอไม่อยู่ให้พวกเขาว่ากินอะไร ก็กินอย่างนั้นบอกให้พวกเขาทำอะไร ก็ทำสิ่งนั้นเชื่อฟังมากเชียวตอนนี้เธอกลับมาพวกเขาก็อ่อนแอขึ้นมาทันทีผู้เฒ่าที่นิสัยเหมือนเด็กสองสามคนนี้ก็น่ารักเกินไปละมั้ง หยวนชิงหลิงยิ้มอย่างอ่อนโยนพวกเขากลัวว่าจะสร้างความวุ่นวายให้ฉัน หยวนชิงโจวกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าน้องสาวมีผู้เฒ่าสามคนนี้อยู่นั่นก็เป็นบุญของเธอจริงๆหยวนชิงหลิงพยักหน้าใช่เป็นมาตลอด หลังจากเก็บอุปกรณ์ทานอาหารให้พวกเขาเสร็จแล้วหยวนชิงหลิงก็นั่งลงแล้วปรึกษากับพวกเขาอยากพูดว่าต้องการยืมสิ่งของจากพวกเขาสักเล็กน้อยรอจนกระทั่งกลับถึงเป่ยถังแล้วค่อยคืน ทั้งสามคนก็ใจกว้างมากตอนที่มาของอะไรก็ไม่ได้พกติดตัวนอกจากเซียวเหยากงที่พกกีบม้าทองคำมามากมายแล้วอย่างอื่นก็เป็นของพกติดตัวโสฟูเอาแหวนหยกสวมนิ้วหัวแม่มือมายัดงอมีและสร้อยข้อมือไม้กฤษณาอีกเส้นหนึ่งนอกจากนี้ก็มีป้ายไม้แผ่นเล็กๆแผ่นหนึ่งเขาตัดใจมอบให้ไม่ลงบอกว่าเป็นป้ายไร้อุบัติเหตุที่เสี่ยวสี่ขอพรมาให้เขา ไท่ซ่างหวงก็มีแหวนหยกสวมนิ้วหัวแม่มือยังมีของชิ้นหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้ออีกเมื่อหยิบออกมาดูก็พบว่าเป็นกล้องสูบบุหรี่อันเล็กๆบนกล้องสูบบุหรี่สลักมังกรทองไว้ตัวหนึ่ง ตอนนี้ไร้ผู้สืบทอดหากว่าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องสิ่งของจริงๆคาดว่าไม่เพียงแค่บ้านหลังหนึ่งสองสามหลังก็สามารถซื้อได้ ให้เจ้าทั้งหมดมีค่าสองตำลึงล้วนทำจากหยกไท่ซ่างหวงกล่าว หยวนชิงหลิงกล่าวด้วยความตะลึงเพียงแค่เงินสองตำลึงที่ไหนกันเพคะถ้ามีคนที่รู้จักชื่นชมจริงๆจะมีค่าเป็นเงินมากมายเชียวล่ะเพคะ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ สิบสี่สิบ ศาสตราจารย์หยวนเป็นหมอมาหลายปีจิตใจมีเมตตาทักษะการรักษาล้ำเลิศแม้ว่าจะรักษาบุคคลชั้นยอดของแต่ละสาขาอาชีพมาก่อนแม้กระทั่งมหาเศรษฐีระดับสูงที่สุดแต่ว่าเขาก็ไม่เคยรับอั่งเปาไม่รับผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นคนฐานะไหนถูกส่งมาอยู่ตรงต่อหน้าเขาล้วนมีเพียงสถานะเดียวนั่นก็คือคนไข้ ทว่าก็กลับคบหาสมาคมกับผู้คนมากมายหนึ่งในนั้นมีคนผู้หนึ่งที่เพิ่งจะเพิ่มเข้ามาไม่นานเป็นประธานของเครือข่ายหนึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเป็นศาสตราจารย์หยวนที่ผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจให้เขาหลังจากออกจากโรงพยาบาลก็ส่งเงินมาให้ศาสตราจารย์หยวนโดยตลอด ก็ถูกศาสตราจารย์หยวนปฏิเสธอย่างอ้อมค้อมทั้งหมด ชื่อเสียงของประธานท่านนี้ค่อนข้างใหญ่โตไม่เพียงแค่เพราะบริษัทที่ทำจนใหญ่โตแต่เขาโด่งดังเรื่องการชอบเก็บสะสมเครื่องลายครามเครื่องหยกเครื่องไม้ภาพวาดที่มีชื่อเสียงเครื่องประดับอัญมณีและค่อนข้างชื่นชอบวัตถุโบราณโดยเฉพาะ ศาสตราจารย์หยวนเองก็รู้ว่าเขามีงานอดิเรกเช่นนี้ ดังนั้นตอนที่หยวนชิงหลิงให้เขาถามเขาว่ามีนักเก็บสะสมที่เชื่อถือได้หรือไม่แวบแรกเขาก็นึกถึงประธานท่านนี้แล้วส่งข้อความวีแชทให้เขานัดเขาออกมาพูดคุยบอกว่ามีสิ่งของไม่กี่ชิ้นจะเชิญให้เขามาดูหากว่าเหมาะสมก็อยากจะขายทิ้ง ประธานท่านนี้มาตามนัดด้วยความยินดีและเขาไม่ได้เชื่อว่าศาสตราจารย์หยวนจะเอาของสะสมอะไรออกมาเพียงแต่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้อีกฝ่ายได้ปฏิเสธผลประโยชน์ของเขาอย่างอ้อมค้อมเพราะสำรวมไว้ตอนนี้นัดออกมาเป็นการส่วนตัวกลัวว่าจะขู่เข็นเอาผลประโยชน์โดยผ่านวิธีการนี้ เขาก็ไม่ได้สนใจเงินเพียงคิดว่าอย่างน้อยชีวิตของตัวเองก็เป็นคนอื่นเขาเก็บกลับมาควรตอบแทนดังนั้นก่อนที่เขาจะมาก็คิดไว้ดีแล้วเพียงแค่ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้บอกเงื่อนไขมาสูงที่เรียกว่าของสะสมเหล่านั้น ก็รับไว้แล้ว ตระกูลหมอเก่าแก่จะมีของสะสมอะไรได้ในเมื่อซื้อไม่ได้ก็รับไม่ได้ ศาสตราจารย์หยวนนัดเขาที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งเขามาพร้อมกับหยวนชิงหลิงหยวนชิงหลิงกลัวคุณพ่อซื่อตรงเกินไปจะถูกคนกดราคาช่วงเวลาเหล่านั้นที่นางฝึกฝนอยู่ที่เป่ยทั้งจิตใจก็ไม่ได้อ่อนเหมือนเมื่อก่อนเช่นนั้นแล้วสามารถแยกแยะว่าใครเป็นพ่อค้าที่มีฐานะได้ใครเป็นคนปลิ้นปล้อนได้ ประธานหยู ศาสตราจารย์หยวน ทั้งสองพบหน้าก็พูดตามมารยาทรอบหนึ่งประธานหยูมองไปทางหยวนชิงหลิงแปลกใจเล็กน้อยเป็นผู้หญิงที่ช่างสวยงามนักเชียวท่านนี้คือ นี่คือลูกสาวของผม ลูกสาวบุญธรรมชื่อหยวนหลิงหลิงจือท่านนี้คือประธานหยูศาสตราจารย์หยวนแนะนำด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย สวัสดีค่ะประธานหยูหยวนชิงหลิงยื่นมือออกไปจับมือทักทายกับประธานหยู สวัสดีครับคุณหยวนประธานหยูจับมือของหยวนชิงหลิง แม้ว่าหยวนชิงหลิงจะเห็นแววตาที่แพรวๆเขาแต่กลับไม่เหมือนกับคนที่แต่งตัวงามจนเกินพอดีเหล่านั้นแค่ชมรูปลักษณ์ภายนอกของเธอไม่กี่คำอีกทั้งเห็นว่าดูเที่ยงธรรมพ่อค้าผู้หนึ่งที่คลุกคลีกับการค้าสามารถมีแววตาที่เที่ยงธรรมเช่นนั้นได้เห็นได้ว่าจิตใจบริสุทธิ์ ศาสตราจารย์หยวนก็ไม่ได้พูดอะไรเข้าประเด็นหลักตรงๆลูกสาวบุญธรรมของผมมีของสะสมไม่กี่ชิ้น ระยะนี้ขาดแคลนเงินรู้ว่าประธานอยู่เชี่ยวชาญทางด้านนี้อย่างลึกซึ้ง จึงอยากเชิญประธานอยู่วิเคราะห์แยกแยะดูหากว่าประธานอยู่ถูกใจก็ขายให้กับประธานอยู่ได้หากว่าประธานอยู่ไม่ถูกใจ ก็เชิญประธานอยู่ประเมินราคาพวกเราค่อยเอาไปขายก็จะไม่ถึงขั้นถูกหลอกและเสียเปรียบ ได้ผมดูหน่อยประธานอยู่ยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าว หยวนชิงหลิงเอาถุงออกมาวางไว้บนโต๊ะแล้วเปิดออกประธานอยู่เชิญคุณดูค่ะ ประธานอยู่จึงดูแวบหนึ่ง และไม่ได้หยิบขึ้นมาพิจารณาดูอย่างละเอียดในมือก็เอ่ยถามไม่ทราบว่าต้องการขายชิ้นไหนครับไม่จำเป็นต้องเอาไปขายผมเอาครับ คุณไม่ดูหน่อยหรือคะหยวนชิงหลิงตะลึงทันที คุณศาสตราจารย์หยวนมองดูเขาในใจก็เข้าใจในพริบตาแล้วประธานอยู่คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ผมอยากขายจริงๆแต่ถ้าหากว่าคุณไม่ถูกใจ จริงๆไม่จำเป็นต้อง หยวนชิงหลิงเอ่ยถามงั้นหากว่าเป็นกีบม้าทองคำไม่กี่อันนี้คุณดูแล้วเป็นเงินมูลค่าเท่าไหร่คะ เมื่อสองพ่อลูกตระกูลหยวนได้ยินคำพูดนี้ตกใจจนพูดไม่ออกอยู่นานจ้องมองไปที่ประธานหยู ศาสตราจารย์หยวนครับประธานอยู่เห็นทั้งสองคนไม่พูดจาจึงเริ่มประหม่าเล็กน้อยรู้สึกว่าให้น้อยไปใช่ไหมครับคุณเสนอราคาเองเลยครับ ประธานอยู่หัวเราะแล้วกล่าวอันที่จริงหากว่าปล่อยออกไปไม่ใช่แค่ราคานี้เท่านั้น ผมแค่อาศัยความชำนาญและการขายอย่างช่ำชอง กดราคาลงครับ หยวนชิงหลิงตัดสินใจแทนเซียวเหยาหยางขายกีบม้าทองคำทั้งหมดส่วนกล้องสูบบุหรี่และแหวนหยกนิ้วหัวแม่มือทั้งหมดล้วนไม่ได้ขายประธานอยู่อยากได้กล้องสูบบุหรี่อันนั้นเป็นอย่างมาก เพราะว่ามังกรทองที่สลักบนกล้องสูบบุหรี่นั่นใช้วิธีเทครอกทองไปด้านบนและฝีมือประณีตเป็นที่สุดหาได้ยากเป็นอย่างมากเชียวล่ะ แต่หยวนชิงหลิงไม่ยอมขายแล้วทองคำสามารถจัดการทุกอย่างได้ก็ไม่ต้องขายสิ่งของอย่างอื่นอีก ขณะที่สองพ่อลูกออกจากร้านกาแฟขาสองข้างล้วนมีความรู้สึกสั่นเทาแม้ว่าจะไม่ใช่คนโลภแต่มีลาภลอยตกมาจากฟ้าอย่างกระทันหันก็ยังทำให้สองพ่อลูกดึงสติกลับมาไม่ได้ในตอนนี้ ขึ้นรถแล้วศาสตราจารย์หยวนกุมพวงมาลัยกลับสั่นเทาเล็กน้อยกล่าวพึมพำนี่ลูกกีบม้าทองคำไม่กี่อันนั้นมีค่าขนาดนี้พวกเราขายไปแล้วจะไม่ละอายใจต่อเซียวเหยากงได้อย่างไรล่ะ ไม่เป็นไรหนูกลับไปจะคืนให้เขาหัวใจของหยวนชิงหลิงยังคงเต้นเร็วขึ้นกีบม้าทองคำเก้าอันสี่ร้อยห้าสิบล้านนะและประธานอยู่ก็บอกให้คนโอนเงินตรงนั้นทันทีสี่ร้อยห้าสิบล้านเพียงแค่มองจากเลขศูนย์เหล่านั้นสองพ่อลูกก็ตาพร่ามัวไปหมดแล้วถือโทรศัพท์ไว้แล้วนับอยู่เงียบๆหลายรอบ เงินเหล่านี้ซื้อบ้านแล้วก็ยังเหลืออีกมากมายเชียวล่ะจะคืนให้เซียวเหยากงอย่างไรเขาก็ไม่สามารถเปิดบัญชีที่นี่ได้ด้วยศาสตราจารย์หยวนเกิดปัญหากลุ้มใจใหม่ขึ้นมาอีกในทันที หยวนชิงหลิงยิ้มแล้วเอ่ยไม่เป็นไรเงินเหล่านี้ก็เอาไว้ที่คุณพ่อตรงนี้ก่อนหลังจากซื้อบ้านแล้วค่อยซื้อรถสักคันหนึ่งในนามของพ่อในสามเดือนนี้หนูจะพาพวกเขาไปท่องเที่ยวสัมมาเลเทเมาทุกคนทุกแห่ง แต่เรื่องเร่งด่วนที่สุดที่ต้องจัดการตอนนี้คือต้องช่วยพวกเขาทั้งสามสร้างตัวตนหยวนชิงหลิงรู้ว่ามีคนผู้หนึ่งสามารถช่วยนางได้นั่นก็คือลู่หยาง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ